Gate Token ของแพลตฟอร์ม Gate.io สื่อกลางเชื่อมความปลอดภัยของสินทรัพย์ดิจิทัล และการซื้อขายแบบ Decentralized GT หรือ Gate Token เป็นโทเค็นประจำ Gate.io แพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตที่มีประโยชน์หลากหลาย ตั้งแต่มอบสถานะ VIP ให้ผู้ถือ ลดค่าธรรมเนียมซื้อขายที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์ม และมอบสิทธิ์เข้าร่วมแคมเปญพิเศษ และยังเป็นสกุลเงินหลักของเครือข่าย Gate Chain ใช้จ่ายค่าธรรมเนียมธุรกรรมต่างๆ Gate Chain ใช้ระบบฉันทามติแบบ Proof of Stake สามารถนำเหรียญมาล็อกไว้ในเครือข่าย เพื่อช่วยตรวจสอบความถูกต้องของธุรกรรม และรับรางวัลเป็นเหรียญ Gate Token รองรับ Ethereum Virtual Machine ทำให้นักพัฒนาสามารถสร้างแอปพลิเคชันต่างๆ ขึ้นบนเครือข่ายได้ GT เป็นโทเค็นดิจิทัลที่ยังมีความเสี่ยง ราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub dot com
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้